มาดูรถ Honda HRV อัปเกรดลำโพงและเพิ่ม sub box กันค่ะ ทั้งลำโพงและ sub box เนี่ยก็จัดเป็นแบรนด์ Emblaze นะคะ ลำโพงแยกชิ้นรุ่น ESK 625S ติดตั้งที่เรนประตูคู่หน้าค่ะ และประตูคู่หลังเนี่ยติดตั้งเป็นลำโพงแกนร่วมรุ่น ECX 165S ในตอนแรกลูกค้าเลือกเป็น sub box นะคะ แต่ตอนหลังได้เปลี่ยนใจเป็นใช้ซับตู้รุ่น EMB W80P แทนค่ะ แล้วก็เพิ่มแผ่น damp ด้วยนะคะ
เราจะใช้เซตนี้กับจอเดิมรถเลยไม่ได้เปลี่ยนจอค่ะ
ลำโพงเดิมของรถทั้ง 4 ดอกเนี่ยก็จะเป็นลำโพง 6.5 นิ้วที่หน้าตาแบบนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะติดตั้งลำโพงแยกชิ้นไว้ที่ประตูคู่หน้า ลำโพงแกนร่วมไว้ที่ประตูคู่หลังค่ะ โดยใช้ spacer ตรงรุ่นปลั๊กลำโพงตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายไฟหรือดัดแปลงรถ เสียงแหลม tweeter เนี่ยติดตั้งที่ range เดิมของรถนะคะ ส่วนซับตู้ที่มี amp ในตัวเนี่ยเราก็ติดตั้งไว้ที่ range ด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ ถ้าสนใจอัปเกรดเครื่องเสียงรถ Honda HRV สามารถพูดคุยกันได้ที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีนะคะ ชุดอัปเกรดคันนี้งบ 16,000ค่ะ